บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผู้ป่วยเลย ก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้อย่างมีความสุข
การขจัดของเสียที่คั่งค้างจากภาวะไตวายออกจากร่างกายของผู้ป่วย เรียกว่าการฟอกเลือดไตเทียม
คือการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยก็เป็นการนำเลือดของผู้ป่วยเองนะคะ ออกมาผ่านเครื่องไตเทียม ซึ่งจะมีตัวกรองนะคะ จะกรองเอาสารที่เป็นของเสียที่อยู่ในเลือด แล้วก็รวมทั้งเกลือแร่ที่ผิดปกติ หลังจากที่มีการผ่านตัวกรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลือดเก่าของผู้ป่วยเนี่ยค่ะที่เป็นเลือดที่ดีแล้ว ก็จะกลับเข้าไปสู่กระแสโลหิตของคนไข้เองค่ะ
การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง และต้องมาทำการฟอกเลือดที่โรงพยาบาลเท่านั้น
การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอันนี้เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งคนไข้อยู่ใน ภาวะไตเรื้อรังระยะที่ห้าแล้ว เราก็จะเริ่มทำการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือเป็นผู้ป่วยที่เป็นไตวายเฉียบพลันนะคะ ที่มีข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องฟอกเลือดก็จะใช้วิธีนี้
ผู้ป่วยโรคไตที่รักษาด้วยวิธีการฟอกเลือดด้วยเครื่องฟอกเลือดไตเทียม จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตที่ปกติสุขได้ เพียงแต่ต้องมีวินัยในการรับประทานอาหาร พร้อมกับดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย